บทเรียนอะไรต่างๆมามากมาย และที่สำคัญที่สุดคือว่าถ้าปปชเองเนี่ยนะครับที่ผมยังต้องเรียนว่าเรามีจุดยืนเหมือนเดิมก็คือว่า ผมยกกรณีเรื่องหัวประมูล16โครงการเนี่ย กับคดีที่ นายสามารถราชพลสิทธิ์ฟ้องนายสมัครสุนทรเวชที่คดีหมิ่นประมาทที่ดังโดยทั่วไปเนี่ย สองคดีนี้มีนัยยะเดียวกันก็คือว่าถ้าปปชดำเนินการสอบสวนเรื่องคดีหัวประมูล นะครับซึ่งมีการระบุชัดเจนว่ามีใครบ้างรวมกระทั่งคนที่ฟ้องคุณสมัครก็อยู่ในสำนวนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในคดีหมิ่นประมาทกับคดีทุจริตจะไปพร้อมกันแต่ปรากฏว่าคดีทุจริตเนี่ยนะครับที่ปปชจะต้องสอบเร่งไม่เร่งดำเนินการแต่คดีที่คุณสมัครถูกฟ้องคดีหมิ่นประมาทมันไปตามศาลอาญานะครับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ซึ่งถ้ามันไปพร้อมๆกันทั้งสองคดีเนี่ยว่าเรื่องการทุจริตก็มีการทุจริตนะครับเพราะว่า DSI เขาก็ทำสำนวนแล้วก็เรื่องก็ไปคาอยู่ในปปชเหมือนกันสองคดีนี้เนี่ยผมว่ามันเหมือนว่าคุณสมัครผิดอยู่คนเดียวในการพูดในเรื่องข้อหาหมิ่นประมาทแต่ความจริงแล้วคดีทุจริตก็ยังอยู่ในปปชนะครับกับการหัวประมูล 20,000 กว่าล้านบาท
แต่ปปชไม่ได้ทำงานให้มันคืบหน้าไป
พูด แล้วครับ
มันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่าไม่มีอะไรคาอยู่ในปปช
ครับ
แต่พูดถึงการหัวประมูลนี่ที่คดียังไม่คืบหน้าเนี่ยที่จริงถึงวันนี้เนี่ยการหัวประมูลใช่ว่าจะหมดไปนะ
ครับ
ผมมีคนเล่าให้ฟังอยู่เนืองๆนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในกรุงเทพมหานครถึงแม้ในยุคคุณอภิรักษ์กลับมาครั้งที่สองเนี่ยนะบอกว่า ถ้าจะติดต่อเรื่องงานไอทีอย่างเช่นงานเครือข่ายคอมพิวเตอร์หรืองานกล้องโทรทัศน์วงจรปิดอะไรพวกนี้เนี่ย ให้ไปหาคุณเดวิดนะครับชื่อเดวิดนะฮะ
โอ้
ผิวขาวๆจีนๆคล้ายๆสิงคโปร์อายุประมาณผมนี่แหละ
ไม่ใช่อย่างนี้แน่
ไม่ใช่ครับ
นี่ไม่ใช่เดวิดเนี่ย
ไม่ใช่นี่คล้ายๆโอบามา
ผมจึงบอกคุณอภิสิทธิ์ว่าถ้าอยากเป็นโอบามาให้ไปตากแดด
ตากแดด
สัก10 วัน
เดี๋ยวถ้าคุณเป็นโอบามาไม่ต้องตากแดดแต่ว่าต้องขมแมวพุงหน่อย
ถ้าผมไปตากแดดมีโอกาสลอก
ถ้าเป็นงานพวกถนนสะพานนี่ก็บอกว่าให้ติดต่อบริษัทผู้รับเหมารายเดิมนะครับที่เคยมีข่าวเขาตั้งแต่คราวที่แล้วนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยตอนนี้ก็ยังพูดกันอย่างนั้นอยู่นะฮะ
นั่นหมายถึงว่าเป็นมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างนั้น
ถูกต้องแต่ว่าที่เราเองเนี่ยยังไม่นำเรื่องพวกนี้มาคุยเพราะเรายังไม่มีโอกาสไปหาข้อมูลที่เป็นพยานหลักฐานก็เลยยังไม่สามารถมาคุยได้ก็มีคนมาเล่าให้ฟังทำนองนี้นะครับ ท่านก็อยากฝากให้ทราบเหมือนกันนะว่าที่มันเงียบๆใช่ว่าจะไม่มีนะ นะฮะ
ก็สรุปเรื่องนี้ก็ เห็นจะมาลงตรงข้อที่ว่า ข้อมูลที่จตุพรได้มา อาจจะเป็นข้อมูลที่มาล่าไปนิด มาล่าไปหน่อยถ้าหากว่าข้อมูลนี้เราได้มาก่อนในรายละเอียดของการบริหารสัญญา
เรื่องของ อ๋อครับ
นะครับ
ค
เราได้มาพูดให้คนฟังได้เกิดความเข้าใจเนี่ย
ือคุณนามยิ้มแย้มเนี่ยนะครับ คุณนามยิ้มแย้มนี่ได้ตั้งแต่วันที่ ตอนทำหน้าที่เป็นประธานคตส.นะครับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2551
2005 มกราคม 2550เขาได้หลักฐานอันนี้แล้ว
ปีนี้นะฮะคือหมายความว่าความจริงแล้วปปช.เนี่ยได้เดือนกรกฎาคม 2549 แต่ว่าคตส.เนี่ยตอนที่ประธานอนุกรรมการคนเก่าคนลาออกเนี่ยและคุณนามยิ้มแย้มมาเป็นประธานอนุกรรมการชุดนี้เนี่ยเขาก็ตามพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเข้าไปเป็นพยานในการสอบนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการให้ปากคำระบุอย่างชัดเจนว่าคดีมันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ครับ
ถึงวันนี้คุณนามยังยิ้มแย้มอยู่หรือเปล่าครับ ผมว่ายิ้มไม่ออกแล้ว
เขาก็ยิ้มเรื่อยไปแล้วครับก็คุณนามแกก็ยิ้มเรื่อยไปแล้วเรื่องของคุณนามเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เห็นจะยิ้มเรื่อยไปไม่ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าหลักฐานที่ออกมา ก็เมื่อกี้นี้เมื่อเริ่มต้นรายการผมก็บอกแล้วผมชื่นชมนะที่คุณอภิรักษ์แสดงสปิริต ด้วยการประกาศลาออก
ครับ
และไปพิสูจน์ตัวเองในศาล ถ้าศาลสั่งว่าผิดก็รับผิดไปแต่ถ้าศาลสั่งว่าไม่ผิดก็กลับมาดำรงตำแหน่งหน้าที่ได้นี่ว่าตามกฎหมายก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็แต่ตัวเองไม่เอาทางนั้นเลือกว่าลาออก
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นสปิริตที่น่าชื่นชม แต่คำชมนี้นะผมชมก่อนที่จะได้เห็นหรือได้ฟังรายละเอียด ที่คุณจตุพรนำเสนอ พอได้ฟังรายละเอียดที่คุณจตุพรนำเสนอผมชักโน้มไปในทางที่ว่า มันน่าจะมีความผิด ผมจะมองไปในทางนั้น
นะฮะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งที่ติงไว้ก็คือว่าการแสดงสปิริตด้วยการลาออกแต่มีเงื่อนไขว่าขอออกหลังวันที่ 19 เพราะมีงานพระราชพิธีสำคัญที่จะต้องทำให้ตรงนี้น้ำหนักในสปิริตที่ผมให้คะแนนไว้เนี่ยลดน้อยลงไป
19
เพราะผมมีความเห็นและยืนยันว่า คุณอภิรักษ์เนี่ยน่าจะหมดหน้าที่ คือต้องพักการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เมื่อปปช.ชี้ขาด
แต่เมื่อวานแล้ว
เพราะฉะนั้นเก้าอี้ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในพระราชพิธีอันสำคัญที่ท้องสนามหลวงตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 19 นั้น
ครับ
คุณอภิรักษ์คงไปใช้สิทธิ์นั่งเก้าอี้นั้นไม่ได้
ครับ
ต้องเรียนกันตรงๆอย่างนี้ แต่คุณอภิรักษ์มีสิทธิ์ที่จะไปร่วมในงานพระราชพิธีอันสำคัญครั้งนี้ในฐานะประชาชนชาวกรุงเทพธรรมดาคนหนึ่ง
ครับ
นี่คือความจริงที่เรายืนยันว่าน่าจะเป็นไปตรงตามกฎหมายและความถูกต้อง ท่านผู้ชมครับรายการของเราวันนี้ก็มาถึงนาทีสุดท้าย ก็ต้องกราบเรียนท่านว่า วันพรุ่งนี้เราก็คงจะมีประเด็นทางการเมืองมากราบเรียนท่านต่อไปแต่ทว่า หลังจากวันพรุ่งนี้คือวันที่ 14 วันที่ 15 และวันที่ 16 ทางสถานีก็จะมีงานพระราชพิธีหรืองานที่เกี่ยวเนื่องด้วยพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอมานำเสนอเพราะฉะนั้นรายการของเราในช่วงนั้น 14 15 และ 16 3 วันก็จะงดนะครับโปรดทราบ แล้วก็ ทุกท่านก็ ขอได้รับการเชิญชวนจากนายกรัฐมนตรี
ครับ
ในการร่วมงานพระราชพิธีอันสำคัญ ในการพระราชทานเพลิง พระศพก็ตามที่สำนักนายกเขาประกาศนะครับทางรายการของเราก็เชิญชวนด้วยกันในฐานะที่เราทุกคนเป็นคนไทยผู้มีความจงรักภักดี และก็มีความรำลึกถึง พระกรุณาของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เราก็ส่งท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยกัน สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ